ข่าวแพทย์วิถีธรรมลงแปลงข้างอาคารบวร น้ำเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการทำกสิกรรม จากสถานการณ์โลกร้อนมากขึ้น ทำให้เกิดความแห้งแล้งและขาดแคลนน้ำของพืชมากตามไปด้วย อาจารย์หมอเขียวได้นำพาพี่น้องจิตอาสา และนักเรียนวิชชารามบำเพ็ญปรับพื้นที่และทำระบบน้ำเพื่อประหยัดน้ำและประหยัดเวลาในการรดน้ำ บริเวณแปลงผักข้างอาคารบวร เนื่องจากระบบน้ำเก่าใช้เพียงสายยางรดน้ำ บางเวลาน้ำไม่ไหลหรือไหลน้อย ทำให้พืชผักได้รับน้ำไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโต อาจารย์หมอเขียวจึงพาปรับปรุงระบบน้ำและปรับแปลงใหม่ โดยใช้รูปแบบโคกหนองนามาย่อส่วน ใช้การผันน้ำจากร่องน้ำไปตามแปลงเล็กต่างๆ โดยนำพลาสติกเหลือใช้มาปูร่องน้ำเพื่อกันน้ำรั่วซึมลงดิน ทำให้น้ำไหลไปตามร่องที่ต้องการได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเพิ่มร่องน้ำในแปลงเพื่อให้น้ำไหลได้ทั่วแปลง ทำให้ประหยัดเวลาดูแลได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ